โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม UNKNOW เอง กลับมาอีกครั้งกับช่องน้อง UNKNOW เหมือนเดิม จากการห่างหายไปนาน ใช่ เหมือนเดิมแหละ แต่ ก่อนอื่น ก่อนก่อนเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ คุณลองสังเกต ตัวจิบิกอะไรแปลกๆในจอไหม ใช่ ผมไม่นั่งซุ่มทำเอง ที่จริงมันนั่งซุ่มทำไม่นานหรอกแต่ นั่นแหละ ผมนั่งหามัดคอตสำหรับตัวเองอยู่ ซึ่งหน้าปกผมเป็นเป็นรูปแบบนั้น ผมเลยต้องเอาแบบนี้ ใช่ แบบนั้นแหละ เป็นไง น่ารักใช่ไหม น่ารักก็ไม่เป็นไร แต่ช่างมันเถอะ แต่ภายในคลิปนี้ เราจะไม่ไม่ได้มามาแค่โปรโมท ไอ้ตัวนี้อย่างเดียว เราจะมาโปรโมทช่องด้วย อย่าลืมกดซับด้วยล่ะ คลิปหน้าต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามเอาเองแหละ <coughs> ถึงถึงผมจะห่างหายไปนานแต่ผมยังอยู่ ใช่ยังอยู่ แล้วบทต่อไปคืออะไรวะเอ้ยช่างมันเถอะ โอเค เข้า เข้าสู่เนื้อหาคลิปนี้เลย วันนี้อยู่ในเกม Honkai Star Rail หรือหลักดาวของเรานั่นเอง และวันนี้ คือ วันเปิดเซิร์ฟและ คอนเทนต์หลักๆของเราในวันนี้คือ ตึ๊ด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 ใช่ คอนเทนต์หลักของเรานี่คือ กาชานั่นเอง เร็วตบมือเร็วแปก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  ใช่ วันนี้เราดูเกมกาชา แล้วเราต้องมากดกาชากัน ซึ่ง ผมมี หนึ่งร้อยยี่สิบสองโลกับอีก สองพันสาม สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชร และผมต้องการ นายพลคนนี้ ใช่ แล้วผมต้องการ แอล ซี ล้างด้วย และตลอดที่ผ่านมา จะบอกเลยว่า ผมไม่มีการันตีเลยอะ ไม่รู้จะทำไงดี และ ถึงคลิปนี้จะเป็นสั้นๆ แต่ จะจะเอาฮาหรือจะเอาจบเร็วดี ถ้าจบเร็ว หรือเอาฮา ก็ ติดตามกันต่อไป หยอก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  ก็ติดตามกันตอนนี้แหละ <coughs> แต่ เมื่อไม่พูดว่าทำเพลงเรามากดกันเลยไหม อ๋อแล้วก็ มีตุ๊กตาชานี้ด้วย สมมุติถ้านายพล หรืออาเจเราไม่ ไม่ลึกเราจะมากดไอ้พวกนี้กัน แต่ ผมจะกดน้องโรบินคนนี้นะ เพราะว่าผมต้องการทีมตีตอนเนี้ย แล้วก็ ส่วน แอล ซี ผม แอล ซี หรือตู้อาวุธผมไม่กดนะขี้เกียจ โอเค ไม่พูดว่าทำเพลงเราประเดิมด้วยโลแรกกันเลย เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน เพลงอยู่ไหนวะ โอเค อ่า เพลงนี้ โอเค เริ่มเลย แรก มา ออกไม่ออกไม่ออก รถที่สอง ไม่ออก อ่ารถที่สองไม่ออก ต่อมาก็เลขกลมๆ สองโลแล้วสองโลแล้ว ออกไม่ออก ไม่ออก ออกออกเลสตา ต่อไป ไม่ออก และ <coughs> ต่อไป ออกไหม ไม่ออก อู้ แอล ซี โอ้กดผิดกดผิด ต่อไป ดูเหมือนว่ามันจะลึกไหมวันนี้ ใช่ ลึกจริง โอ้ แอล ซี โอ้ พี่โมซี่ โอ้ เราได้สี่ดาวแล้ว ต่อไป เราไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่ออกไม่ออก ไม่ออกว่ะ โอ้ ออกแล้ว โอ้ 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 my god อาเจเราออกแล้ว ทุกคน อาเจเราออกแล้ว โอ้ my god กิโล โอ้พี่พี่โมเซ่มาด้วย พี่โมเซ่มาด้วย ช่างมันไม่รู้กี่โลเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ โอเค มาที่ แอล ซี กัน ซึ่ง ใช่ กด ออกไม่ออก ไม่รู้ ไม่ออกได้ซอฟเพมอะ ออกไม่ออก ไม่รู้ เออ เออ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  What the what เออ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 พี่มาจากไหนอะ ไม่เป็นไร เราเรามีการันตีแล้ว <laughs> เดี๋ยวแน่เดี๋ยวแน่ อุ้ยเฮอต้า เราจะกดทำไม ไป ออกแล้วอู้อู้อู้ รู้สึกว่า ไม่ลึกนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ลึกนะเนี่ย ว้าว ไม่ไม่ไม่ลึกก็แย่เลยหายไปเยอะขนาดนั้น แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวโอเคเรามีแค่นี้ เรามากดตู้ทาวกันเถอะ <coughs> ขอไปช่วงนี้ผมเป็นหวัดอยู่ ไม่ออกแฮะ <coughs> เอาล่ะทุกคนเอาไงดี จะกดต่อไหม ในสี่สามโลกับโรบินหนึ่งตัว อืม คิดนะ อ่ะจิ้มจิ้มไปก่อนแล้วกันอ่ะสามโล อ่ะไม่ออกนะหนึ่ง อ่ะสอง อู้พี่โมเซ่มาแล้ว เอาละ ภายในสี่สิบโล พี่โรบินเราจะออกไหม ไม่รู้ มาดูกัน ไม่ออกว่ะ อ่ะแล้วแล้ว สิบโล พี่โมเซ่มาอีกแล้ว อีกสิบโล อู้ เอล ซี มิชาอันใหม่ ต่อไปอีกสิบโล ไม่ออกว่ะ น้องโรบินเราไม่ออก เดี๋ยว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  เรามีสุดยอดอาวุธลับของเราอยู่ โอเค น้องโรบินเราจะออกไหมไม่รู้แต่กดไว้ก่อน ออกไม่ออก ไม่ออก หกโล ไม่ออก ไม่ออก แอตตาออก ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกสรุปไม่ออก <coughs> ใช่ มันไม่ออก แต่ เราได้นายพลแล้วแต่ ก่อนได้นายพล คือหลังหลังจากเนี้ยเป็นการอัพตัวละครต่างๆผมเลยคิดว่ามันเป็นคลิปมันจะยาวเกินไปผมเลยตัดมาช่วงสุดท้ายเลยดีกว่า คืออย่างว่าคือภายในคลิปอะคือผมนั่ง นั่งฟาร์มแล้วก็เตรียมของมาไม่ครบด้วยผมเลย แก้ปัญหาโดยการตัดคลิปเลยดีกว่าคือ ไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป นั่นแหละ ผมเลยแบบว่า เอางี้ว่ะตัดเหลือ นิดนึง เออนั้นเรามาเจอช่วงสุดท้ายกันดีกว่าโอเคโอเคกลับกลับกลับมาละ จากการอัพตัวละครมาเมื่อกี้ซึ่ง <coughs> ผมก็ตัดไปเยอะเหมือนกันแล้วแหละแต่ว่า status ที่ได้ก็ ไม่ได้ น่าน่าน่าเกลียดมาก ของก็นั่นแหละ ของพวกนี้เดี๋ยวค่อยอนาคตค่อยไปปรับแก้อีกทีนึงแต่โดยรวมคือ Feixiaoเรา เสร็จแล้ว เย้ อู้ ในสุดอาเจของเราก็เสร็จสักที ส่วนทีมก็ไปได้ปั่นได้สองตัวเนี่ยแต่ สำหรับคลิปนี้ก็กาชามีเพียงเท่านี้ ใคร ใครใครมีข้อสงสัยหรือประเด็นอะไรก็สามารถถามได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปหรือคลิปอะไรต่อไปก็ เชิญรับชมเราเอง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ เป็นไง เป็นไงอาเจเราน่ารักใช่ปะ อี บาย